อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น ในที่สุดก็อัปเดตสักที Anime Dimension แม่รอมา 4-5 วัน ในที่สุดก็อัปเดตแล้วทุกคนนะกับอัปเดตที่1นะครับที่ค่อนข้างมาแค่เล็กน้อยทุกคน <laughs> ต้องบอกงี้ว่ามาเล็กน้อยจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้เป็นโค้ดใหม่ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับว่าโค้ดมีอะไรบ้างนะฮะโอ้โค้ดมีเยอะเลยทุกคนไม่ต้องห่วงเลยสายฟรีอยู่รอดแน่นอนอัปเดตที่1ฮะก็คือด่านถ้ำนะฮะที่เราต้องไปสู้กับเรียวมิงนะครับไม่ใช่ลามิงซากุนะนะ จากไอ้พระเอกจากเรื่อง ไสยเวทนั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาจะมาแค่ระดับ easy เท่านั้นนะทุกคนนะระดับอื่นยังไม่มานะนี่ผู้พัฒนาเขาไม่รู้เลยว่าผู้เล่นคนอื่นเขาเล่นกันแบบเลเวล50บวกๆกันหมดแล้วและก็เพิ่ม2ตัวใหม่นะครับเป็นซาสึเกะกับ bakugo นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเก่งแค่ไหนกันเชียวแล้วก็มี3 skin ใหม่สุดหล่อเท่นะครับแล้วก็มีการใส่หน้าให้กับตัวละครแล้วนะก็ดีเหมือนกันแล้วก็แก้ bug อีก30กว่าจุดเลยทีเดียวจริงๆแล้วนะครับที่อัปเดตนี้มันมีน้อยเนี่ยเขามีเหตุผลอยู่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวขอเข้าตัวเกมก่อนนะครับ let's go กราบสวัสดีคนที่ชอบดูอนิเมะทุกท่านอยู่ผมซินฮาจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับเราอยู่กันใน Anime Dimension ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้นะฮะผมเลเวลแค่46เอง <laughs> ต้องพูดว่าเองได้ไหมเห็นคนอื่นเขาแบบเลเวล50บวกกันหมดแล้วอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีอะไรใหม่บ้างนะมาที่ shop ฮะก็จะมีตัวใหม่นะครับเป็น tier 1,600 gem เนาะไอบาคุโกนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเก่งแค่ไหนกันเทียวนะแล้วก็ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือซาสึเกะนะครับซึ่งซาสึเกะเนี่ยนะครับสามารถ drop จากด่าน เรียมราเมงซากุนะของเราได้นะฮะนี่เลยซาสึเกะนะครับระดับ 7% แล้วก็การ์ดก็จะมีตามนี้นะทุกคนนะการ์ดจากด่านนี้เนี่ยผมมีแล้วทุกคนเดี๋ยวมาให้ดูกันเลยดีกว่านี่เลยนะครับผมได้มาใบเดียวนะ King of ราชาแห่งถ้ำเนี่ย <laughs> เพิ่มนะอันนี้อัพเลเวลตันแล้วนะ Attack จะตันอยู่ที่87นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดอีก391กันเลยทีเดียวจริงการ์ดใบนี้ก็ดีอยู่พอสมควรฮะซึ่งมันจะแตกต่างจากอากาศะอะไรพวกนี้นะครับที่ damage มันจะตันอยู่ที่62นะครับแต่นี่เป็น87ซึ่งขึ้นมา2เท่าเลยทีเดียวการ์ดของด่านนี้เฟี้ยวมากๆนะครับแล้วก็นี่เป็นระดับรองลงมานะครับ การ์ดจะเป็นเลเวล31ด้วยนะทุกคนนะซึ่งดีมากๆเลยนะครับดูนะฮะอันนี้เป็นการ์ด tier ล่างๆนะครับ ขนาด tier ล่างๆยังดีอะ เดี๋ยวเราลองอัพกันหน่อยแล้วกันว่ามันเพิ่มอะไรผมจะให้เต็มดูนะครับว่ามันจะเพิ่มสูงสุดเท่าไหร่โอเคเลเวล25แล้วทุกคนตันแล้วโอ้โหตังกูหายไปหมดเลยโอเคถือได้ว่านะครับการ์ดของอาคาซานเนี่ยนะครับยังสู้การ์ด tier สีฟ้าของด่านราเมงซากุระของกูไม่ได้เลยนะเอาเป็นว่าใส่การ์ดใหม่ดีที่สุดนะทุกคนนะโอเคแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อตัวใหม่รีวิวกันก่อนดีกว่านะครับราคา 1,600 นะสำหรับบาคุโกส่วนซาสึเกะเนี่ยนะครับทุกคนไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะรอ drop ตามด่านเอาก็ได้นะอันนี้แนะนำนะครับ โอเคทุกคนครับมาเริ่มที่ซาสึเกะของเราก่อนเลยละกันนี่เลยนะซาสึเกะนะครับก็จะเป็นคนที่ใช้ดาบเนาะโอ้โห โคตรเท่นะครับมาเดี๋ยวดูฟันปกติกันก่อนนะฟันปกติ โอ้ก็ใช้ได้นะก็ฟันเร็วอยู่นะครับนะ มาดูท่าแรกฮะชิโดริ สายฟ้า โอเคท่านี้เราต้องวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับถึงจะสามารถใช้ skill ได้เนาะถ้ายินเฉยๆหมาไม่แดกนะฮะ <laughs> ต้องวิ่งหาคู่ต่อสู้ โอเคท่าที่2ฮะ fireball โอเคก็ได้ฮะแต่ไม่รู้ว่าระยะไกลแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะพ่นได้ไกลแค่ไหนกันเชียว fireball โอเคใช้ได้ถือว่าระยะค่อนข้างกลางๆนะฮะส่วนท่าแรกค่อนข้างห่วยฮะเพราะว่าเราต้องวิ่งหาคู่ต่อสู้นะครับต่อไปท่าที่3ฮะ ท่าที่3ก็จะเป็น เป็นการใช้ไฟสีดำในการเผานั่นเองนะครับ burn damage คู่ต่อสู้ ต่อไปท่าที่4ฮะคิริน เป็นสายฟ้านะครับ ว้าว เฮ้ยท่านี้ที่อลังการมาก <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยก็ถือว่าใช้ได้ฮะสำหรับซาสึเกะนะครับนะอันนี้ยังเป็นร่างแรกของเขาเลยก็ เหนือกว่านารูโตะแล้วนะ หน้าตาเครียดอะไรอย่างนั้นซาสึเกะ โอเคใช้ได้ฮะตัวนี้ต่อไปมาที่บาคุโก นี่เลยบาคุโกของเรานะครับมาดูการต่อยปกติ ก็ใช้ได้ฮะ skill แรก อู้เป็นการระเบิดอู้ทิ้ง bomb ฮะเป็นการทิ้ง bomb รัวๆนะแล้วก็มีการเคลื่อนตัวไปข้างหน้าโดยอัตโนมัติ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยต่อไปท่า2ฮะ Explosion Speed โอเคเฮ้ย skill ของบาคุโกส่วนมากจะเป็นการ พุ่งไปด้านหน้าเนาะskill ทำ AOE ไปด้านหน้านั่นเองอย่างนี้ เห็นไหมนะครับ3ตัวเก็บหมด skill ที่3ฮะ skill ที่3เหมือนเป็นการยิงพลังคลื่นเต่าที่มีไฟออกไป skill ที่4นะครับ Howitzer Impact ตูมโอ้โหโคตรกว้างเลย skill นี้ ulti ใช้ได้เลยตัวนี้น่าเล่นนะทุกคนน่าเล่นนะถ้าเป็นผมน่าจะยกให้ประมาณสัก tier A เลยนะครับ น่าจะตัวนี้ ส่วนซาสึเกะน่าจะอยู่แบบระดับ B เนาะ โอเคผมว่าเดี๋ยวผมจะพาบาคุโกไปลงด่านใหม่กันดูดีกว่า อ่ะไปทุกคน let's go นะครับสร้างเลยตอนนี้มีแค่ระดับ easy นะทุกคนนะสำหรับด่านนี้นะครับการ์ดก็จะมีตามนี้เลยนะโอเคมาดูกัน ถ้าไม่มีใครจอยเดี๋ยวไปคนเดียวนะฮะฉายเดี่ยวแม่งเลยนะครับโอเคมีละอู้ คุรุมินะครับโอ้เยอะเลยไป3คนน่าจะเฟี้ยวอยู่ มาดูด่านใหม่กันสำหรับใครที่ยังลงไม่ได้นะจ๊ะมาแล้วโอ้โห rimuru 1คนซิติสึ1คนและกูก็เป็น rimuru เหมือนกัน <laughs> ตอนแรกว่าจะเอาบาคุโกมาลงแต่ว่าคิดว่า rimuru น่าจะเหมาะกับด่านนี้มากกว่านะทุกคนนะเพราะว่าด้วย skill ที่มัน AOE เยอะๆเนี่ยจะเคลียร์ด่านนี้ได้ง่ายกว่านะผมบอกเลยด่านนี้นะครับตัวไหนที่โจมตีระยะใกล้ค่อนข้างเสียเปรียบฮะอย่างเช่น อาจารย์โกโจของเราเนี่ยนะครับสำหรับผมนะผมว่ามันไม่เหมาะกับด่านนี้เท่าไหร่เพราะว่ามอนทุกตัวแม่งโจมตีโหดมากนะครับแล้วก็บอสทั้ง2ตัวเนี่ยที่จะออกมาเนี่ยนะครับจะโจมตีแบบ เราไม่สามารถเข้าใกล้ ตัวบอสได้เลยนะครับเพราะว่า skill มันโหดนะฮะแล้วอาจารย์โกโจของเราเนี่ยนะครับมันต้อง skill ระยะประมาณใกล้ๆกลางๆเนาะมันก็เลยแบบยากที่จะเอาโกโจมาเล่นด่านนี้นะครับ แต่พวก rimuru อะไรพวกนี้ยังน่าสนใจอยู่นะฮะ นี่นะฮะดู skill ของ rimuru อะไรพวกนี้นะฮะมันใช้ง่ายดี โอเคเรียบร้อย เราเคลียร์มอนกันแป๊บเดียวนะฮะ ตูมตามพวกนี้ก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรเป็นพวกปีศาจใช่ไหม นี่ฮะนี่คือบอสตัวแรกฮะโซชับ นะครับ skill ของเขาก็จะเป็นการเสกหนามออกมาแล้วก็เรียกลูกน้องออกมาได้ด้วยนะทุกคนนะซึ่ง skill แม่งโคตรปั่นนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยเรียกหนามออกมาได้นะครับและเหมือนว่าเราจะหลบ skill ของเขาไม่ได้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะลอยตัวหรืออะไรยังไงแม่งโคตรโกงดูดิมันเสกลูกน้องมาได้นี่นะอีก skill ของมันคือการเอาสว่านออกมาเจาะหัวเรานะฮะ <laughs> แม่งยังโกงนี่หวดเอ้ยหลบ skill ไม่โดนไม่ได้แดกกูหรอกโซแชปเปอร์ อะไรล่ะครับพี่ เนี่ยหวดเสกลูกน้องละอ่ะกูแตก กูตานเลยไม่เป็นไรเราเกิดไม่ได้ <laughs> กูโกง เคลียร์ลูกน้องมันก่อนฮะ ถึงบอสมันจะตายแต่ลูกน้องมันยังไม่ตายนะทุกคนนะโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยไปลุยต่อนะฮะโอ้เซนิสึเราเคลียร์มอนเร็วมากนะครับเซนิสึเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์มอนได้เร็วนะฮะเพราะว่าด่านนี้มอนเยอะมากๆบอกเลย <laughs> โคตรเยอะนะครับไม่รู้มันจะเยอะไปไหน โอเค ตูมระเบิดโกโก้คันไปนี่เป็นไงล่ะมึงอิ่มอร่อยในพริบตาครัวรสดีเกี่ยวเหี้ยอะไร ยิงแม่งก่อนเลย โอเคหลังจากตรงนี้คนหลายคนบอกเฮ้ยกูจะได้ไปตีบอสแล้วแต่ไม่ฮะดู โอ้ my god มันยังมีมอนอีกเยอะเลยเต็มเลย เต็มเลยนะฮะเราต้องเสีย ulti ตรงนี้นะหลายคนมักจะเสีย ulti ตรงนี้นะครับเพราะว่ามอนมันเยอะเนาะมันน่ากดดีโอเคเราต้องเคลียร์เป็นส่วนๆไปแล้วกันนะครับยังไอ้หนุ่มยังไม่หมดยังไม่หมด skill มอน จากด่านนี้แม่งโคตรไก่อะนะฮะโอเค โอเคไป ได้เวลาสู้กับราเมงซุกุนะนะครับเฮ้มึงไอ้นักกินก๋วยเตี๋ยวมึงก็มึงที่หรือมันใช้ skill แล้วนะฮะ skill ของมันจะมีหลักๆด้วยกัน3 skill นะครับก็จะเป็น skill กระทืบพื้น skill ล็อกเป้านะครับลูกล็อกคู่ต่อสู้ได้แล้วก็ skill ยิงฮะ เหมือนเป็นยิงลูกศรอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ skill ของมันเนี่ยสามารถ burn damage ได้ด้วยนะครับก็คือใครที่โดนไฟของมันก็จะโดน burn นะ ซึ่งมันโคตรโกงนะฮะโกงจัดๆเลยเนี่ยนะฮะ skill นี้จะล็อกตัวนะครับ โคตรโกงเลยดูดินะฮะ <laughs> เป็นบอสอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเก่งมากๆนะครับว่าอาคาสะเก่งแล้วไอ้บ่าวนี่แม่งเก่งกว่าเยอะเลย skill แม่งยังกว้างนะครับที่หลบมีแค่นิดเดียวนะฮะนี่นะโอ้ลีเชด โอ้ HP ติดลบ170 147โอ้ดูนะฮะไหมแม่งเอ้ย skill กว้างไม่พอมึงยัง burn damage อีก มึงจะบ้าหรือไงกูถามจริงนี่แหละขึ้นสูงแล้วก็ ถล่มภูผาโอ้ดูล็อกมีการล็อกมีการล็อกเหรอเฮ้ยโอ้ยมันยัดหน้ากูแล้ว ตายหาไปซะไอ้สุคุนะกูนี่แหละตายหาเลย <laughs> บอกเขาตายหากูนี่แหละตายเลยโอเคบอสตายโหงไปแล้วทุกคน โอเคผมซื้อ drop มานะครับได้มา2การ์ด เอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาอัพมาแค่ตัว easy เนาะ ทำไมมันไม่เอาแบบ <laughs> hard กับ nightmare มาด้วยหรือว่าเขาคิดไม่ทันหรือเขาอัปเดตไม่ทันก็ไม่รู้นะครับเนาะอ่ะสลับที่ผมบอกว่าทำไมเขาถึงอัปเดตน้อยนะครับเนื่องจากว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาให้เหตุผลไว้ว่า ภายใน1อาทิตย์เนี่ยนะครับเขามีเวลาในการทำเกมนี้น้อยมากๆนะครับก็เลยออกมาได้แค่นี้นะฮะส่วนอัปเดตหน้าๆเนี่ยเขาบอกว่าจะมีโหมดใหม่ๆนะครับ mission ใหม่ๆนะครับลงดันแบบใหม่ด้วยอันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปฮะเกมนี้น่าจะไปได้อีกยาวๆนะครับเขาก็น่าจะไม่ได้ตั้งตัวด้วยละมั้งว่าเกมเขาแบบจะบูมขนาดนี้เนาะคนเล่นไม่5 6 7 หมื่นนะคิดดูแล้วกันนะฮะตั้งตัวไม่ทันก็เลยไม่ได้ทำอัปเดตล่วงหน้าไว้นะครับโอเคยังไงก็ติดตามเกมนี้กันไปยาวๆฮะสำหรับอัปเดตนะครับเดี๋ยวผมก็จะปั๊มให้เวลสัก50นะครับแล้วก็รออัปเดตต่อกันเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเข้ามาว่ากันสำหรับแบบนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับผม
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป